สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยอ้อยแล้วๆเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เข้าตลาดแลงนะครับ ตลาดแลงบ้านลุงศักดิ์นี่นะครับ มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินแลงเนาะ มีหลายอย่างนะครับ มีเห็ด มีหน่อมงหน่อไม้ อาหารป่า อาหารบ้านเฮาเนาะครับ โอ้ หลายอย่างนะครับ ซื้อได้แล้วก็ได้ยินเสียงพิณพ่อใหญ่ลาวดีด ปะ สิพาไปฟังเสียงพิณนำพ่อใหญ่ ม่วนม่วนพี่น้อง มาไปฟังนำกันเลยนะครับ
ตามสบายเลยค่ะ
เอากุ้งด้วยนี่ กุ้ง กุ้งสดๆ
<laughs>
เรียกเอา
จะเอาเบิดบ่คะ เอาเบิด ว่าจะ เอาหนวดใหญ่ไปแล้วยังแต่
พิณพ่อใหญ่คือดังม่วนแท้วะ
มีตัวใหญ่
เรียกเอา เสียงพิณคือดังม่วนดีนะ
ถ่ายพ่อใหญ่ไป ถ่ายพ่อใหญ่ตีพิณ
มีหลายๆ เมือง
แม่นค่ะ แม่ลองปลูกแบบโตกิน แต่ว่ามันดก แม่นค่ะ
แก่ แก่มากกะคักอะเดี๋ยวนี้ โอ้
เอาโลนึง แก่บ่
ถามดู ถามดูแก่บ่
คือสิเอาไปเฮ็ดแนวอยู่บ่
เฮ็ดแนวก็ได้
เฮ็ดแนวก็ดีอยู่
ให้เลือกบ่ล่ะ เลือก ผมให้เลือกเอา แก่บ่ล่ะ ให้เลือก ให้ตังเลือกใหม่ก็ได้เอา
ก็สิเอาไปเฮ็ดพันธุ์แหม
อ๋อ ถ้างั้นก็ตังเลือกใหม่เลยก็ได้เอา
เออ เอาวันนี้เราไปปลูก
เออ
สิเอาไปอันไว้ถ้าปลูกยามแล้ง
เลือกให้ผมว่า เดี๋ยวผมเทใหม่ก็อีกก็ได้
เนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดพันธุ์แหม
อยากหน่วยมันเฮ็ดเป็นเม็ดแม่ เอาไปเปื่อยแบบนี้แหละ
เนาะ
เอามันสิแก่ๆ แหน่ จั่งเป็นแต่เป็นแนวได้
นี่ครับเด้อนี่
เออ
เอาใส่นี่ก็ได้ ก็ไปเท
มีถุงละ 40 บาทจ้ะ
อ๋อ
อันนี้หน่อไม้บงบ้านเฮานี่
บ่
สองถุงนี่ 30 บาท
เอาหน่อไม้บงหวานบ่
หน่อไม้บงบ่หวานจ้ะ เป็น
บงบ้านธรรมดาเฮานี่แหม
โบราณธรรมดา
อ๋อ เอาหยัง
น้ำห้วยน้ำฮ่องเฮา อันนี้หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้กิน แซ่บเด้อ จันอ่อน
หน่อไม้กินบ่
จ้ะ หน่อไม้กิน
กล้วยน้ำว้า
อ่อนดีเด้
กล้วยน้ำว้า แล้วมาทางนี้เด้อ ถ่ายทางนี้หน่อย โอ้ย อิหยังนี่ หน่อไม้คือกัน หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้เคียนจ้ะ
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้เคียนใส่
ปาด ดอกกระเจียวแม่คืองามแท้ โอ้ ดอกกระเจียวอะไร กระเจียวสวยๆ เอ้า โอ้ <laughs> มาเลยครับ มาเลย
นี่กระเจียวหวานจ้ะ
อ๋อ กระเจียวหวาน โอ้ บ่ต้องไปหาไกลตั๊วนี่นะ ผักหนามเฮาก็มี
ของป่ามีเบิด
ผักหนาม ผักคันจอง มีหมดทุกอย่างครับ โอ้ มา ผักบุ้งเป็นงามจังเลย ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ดิ แกงใส่หน่อไม้แม่ ผักกะแยง
เอาแม่ผักกะแยง
กะแยงแกงใส่หน่อไม้ เอ้า เอาเลย ย่างไปทางพุ้นอีกก็ได้ เอา สับปะรดครับ สับปะรด สับปะรด
30 บาทครับ เก่าเหมือนเดิม
สับปะรด สับปะรด
จังได๋ล่ะมันสุก
สุก สุกไหมแม่
หวานเจี๊ยบ
สุกเหลืองมันสุกสับ
หวานดีป่ะครับนี่
หวาน
เอาจะไปกินกับข้าวเลยนะ <laughs> เอาไปกินกับข้าว
หน่วยใด
เอาหน่วยใด หน่วยเป็นตาสุก หน่วยเป็นตาแซ่บ
จังซี่เอา
เหลือหน่วยใหญ่ๆ แล้วมันเป็นตาแซ่บ
เออ เอาแต่ว่าหวานนะ กินกับข้าว
สีคือกันนั่นล่ะ ปากว่าหวาน เอาหน่วยนี่บ่
สั่งมันดูล่ะ
เอาสั่งมันดู ลูกนี่
โล 7
โล 7 โล 7
โลครึ่งก็ 45 บาท บวกอีก 6 บาท
ราคา
<laughs> ราคาร้อนๆ นะ โอ้ ค่ำแล้ว มันจะค่ำแล้วแม่ เปิดฟืนเปิดไฟไว้แล้วนี่ โอ้ย ลม เที่ยวตลาด เที่ยวตลาด ถ่ายเจ้าพร้อมหมดแล้ว
ช่วงจะเปิดเทอมมาสิ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเรา
ครับ โอ้ มืดค่ำแล้วนะครับ มันจะกลับบ้านแล้ว จ่ายตลาดแล้วสิกลับบ้านเด้อครับเด้อ บ้านเด้อนะครับ ลุงศักดิ์จ่ายตลาดแลง แล้วก็สิกลับแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงศักดิ์แชนแนลด้วยนะครับ โอ้ ขนรถทัวร์ลงกรุงเทพฯแล้ว คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะ กำลังลงกรุงเทพฯ ตั้งแต่เป็นหนุ่มพุ้นละวะเนาะ ลงกรุงเทพฯ รถทัวร์ลงกรุงเทพฯแล้วนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงศักดิ์แชนแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้ แม่ค้าเพิ่นก็เลิก แม่ค้าเพิ่นก็เลิกคือกันนะครับ ไป กลับบ้านครับ มีหลายๆ เมือง